บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว Natthaphat Srisiโชคชัย ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระอควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอทวย ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาล ให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุอัตตะคัจฉัต อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขะโมคทัง สักเคกาเมจารูเปคิริสิขะรัตเต จันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเม ตรุวนาคหเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชละทละวิสเม ยัคคันทพนาคา ติสติถันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมะสวนกาโลวยมทันตา ธัมมะสวนกาโลวยมทันตา ธัมมะสวนกาโลอยมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหากุริโกนาโถติอาทิกาคาถา มหากุริโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา มหากุริโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา มหากุริโกนาโถสุขายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุจัตเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยผุยเยนะสันนิปริตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะอัตโขจะตุนนังสุทธาวาสักยิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสกเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตติหิสภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยผุยเยนะสันนิปริตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวาปุริโสสมทิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเอ เทเวสุอันตราหิตาภควโตปตุระ ปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมมหาอิมังธัมมะสมยังทักกิตาเยวะอปาราชิตะสังกันติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตันตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปริตาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทกีลังอุหัจจะมเนชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนคติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรศสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยผุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามาเยวะเทวตาสันนิปริตาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามาเยวะเทวตาสันนิปริตาโหภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสมิยถา ยถาภูมิมาตถสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาเผยเยปจัสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตปะมะกรูสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสตมัทขุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุดาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานาจคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสตะสหัสสาวายะขาภุมมากัปปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง ชาสะหัสสาเหมะวตายะขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายักขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายักขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายักขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโรราชคะอิโกเวปุลสะนิเวสนังเผยโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคะอิโคเซลโสปาขะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภโวนธนมามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนามโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง ทักกินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมบัทนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภโวนธนมามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภโวนธนมามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภโวนธนมามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง ปุริมาทิสังสตารัตโถทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิโรโขกุเวโรอุตรังจิตทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถลามนัง ทัตทัลละมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูเวจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโผนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยาวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตตจกาลัมพลสตราอาคูปายคาสหยติภิยามุนาทตารถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคะสมิติงวนังเยนะคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตราสุปันนะอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปนนะโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัตเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนภกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะผลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสันนาหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทาเสเตตระทากายาสัพเพนะนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะ อาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมคูปุรคิตา นักขตนิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโถสักโกปาขาปุรินโททาเสเตตระทากายาสัพเพนนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชละมัคคีสิขาริวะอริตกาจะโรชาจะอุมมาปุพานิพัสสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทาเสเตตระทากายาสัพเพนนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามนุสุตตมาคิขาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาหัตถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทาเสเตตระทากายาสัพเพนนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขานาสาสหโอทาตะขยหา ปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภวิสติทาเสเตตระทากายาสัพเพนนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนลัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทาเสเตธนทากายาสัพเพนนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนะตวนิโนนามันวะเยนะอคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมัคขิลังโอคะตินะมนาสวังทักเขโมคตารังนาคังจันทวะอสิตาติตังสพรหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาขะสมิติงวนังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมา ทิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทะเศรษฐาอิสราอาคูปัจจิกาวาสวัติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโต ปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเต สินเทเทเวสพรหมเกมาระเสนาภิกามิ ปัสสะกานะหสะมันทิยังเอถะคณถะพันธะราเคนะ พันธามัทโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมิจิตถะโกจิตนังอิติตถะมหาเสโนกานะหเสนาเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกัตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโขธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโทอสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายะววะกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเต จะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตะราเคหิปะกมุงเนสังโลมันปิชยุงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสตาติ